กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม DRS Gamer TV อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Dead by Daylight อีกครั้งนะครับ ตอนนี้จะมาเล่นเป็น Michael Myers นะครับ ซึ่งที่มาเล่น Michael Myers นะครับ เพราะว่าเพิ่งไปดู Halloween End มานะครับ แล้วก็ติดใจนะครับ เป็นแฟนหนังเรื่องนี้มานานมากแล้วครับ ซึ่งเราจะมาเล่นเป็นเวอร์ชั่นของ Halloween Kills นะครับ add-on ที่ผมเอาไปนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนป้ายหลุมศพกับบันทึกของจูดิธนะครับ ชิ้นส่วนป้ายหลุมศพนะครับ จะเมื่อดูดครบ3นะครับ จะสามารถจับแทงได้เลยครับ แล้วก็ขั้น3จะหายไปนะครับ ใช้เวลากลับไปดูดต้องใช้หลอดคือหลอดจะหมดไปเลยนะครับ แล้วก็ต้องไปดูดใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเอาอันนี้มาครับ ไอ้บันทึกของจูดิธนะครับ จะช่วย ให้ผู้รอดชีวิตที่มีขาแมงมุมนะครับ เป็นเป้าหมายหลักนะครับทำให้ดูดได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วน perk ก็เอาไปประมาณคร่าวๆเนี่ยครับ ก็คิดว่า perk นี้น่าจะแบบว่า เป็นไมเคิลในเวอร์ชั่น ภาคเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณปี2ปีที่แล้ว อาจจะเป็น Halloween Kills ก็ได้นะครับ perk นี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมในเกมกันเลยนะครับ
2,000 years later.
ใครเขาสรรหาเอาด่านไมเคิลมาเนาะ การเล่นไมเคิลแล้วได้ด่านไมเคิลก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะ ปุ๊บ ไม่ได้เลย ปุ๊บ มันอยู่ไหนกันหมดวะ ไอ้ โทเทมกู วิ่งไปแล้ว อ้าวติด จะจำมึงไว้ไอเนี่ยมึง พังโทเทมกู ไม่มีใครปัดละข้างบน เอาไงไม่อยู่ข้างบนไว้อยู่ตรงนี้ ดูด ดูดเอาดูดไม่ถึง ดูดเอ้ยจะขั้น2ไหมเนี่ย ดูด ยังจะหลบอีกนะ ดูดโอเคเต็มไปลุย ไม่ทันหรอก ดูดเลย ก็ดูดเลย ดูดเลย มันก็เอาเต็มเลยเหรอ ได้ดิ งั้นมีคนฆ่าแล้ว เดี๋ยวฆ่ามันคนแรกเลย เดี๋ยวฆ่ามันคนแรกเลย ปุ๊บอีกนิดนึงโอเค ขึ้นไปชั้น2ไปแล้ววะ โดดต่างเปล่า เจอหลอกกูเอ้ามันโดดจริงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยโดนหลอก หลอกซ้อนหลอก ฆ่าดิ ฆ่าดิ เอ้า อย่าบอกนะโอ้โห ไอ้เหี้ยเกมมึงจะบั๊กอะไรขนาดนั้น ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์จะฆ่าอยู่แล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยเกม โอ้โหเกมคุณนิยมยอดเยี่ยม บั๊กได้เหี้ยมาก โอ้โหแล้วก็ว่าทำไมกูดูดไวจังวะ ไอ้เหี้ย ไม่ได้เอาชิ้นส่วนอีสุสานมาโอ้โห โอ้โหเกมเมื่อกี้ก็เจอตีทรหด อุตส่าห์ได้ด่านไมเคิลโถเอ้ยเกม กูจะบ้าตาย กูจะบ้าตายเกมโอ้ย เกมดีมีคุณภาพ เกมดี มีคุณภาพ กูจะฆ่าพวกมึงให้หมดทุกคน นี่มันบ้านล้อรีบมันไม่ใช่ ใช่หรอวะ ไปแล้ววิ่ง4 คูณ 100ครับ ปวดกระบาลกับเกม คิดว่ากูข้ามไม่ได้มั้ง คิดว่ากูข้ามไม่ได้มั้ง มันน่าจะไปปั่นเครื่องนู้นแหละ ซ้ำเครื่อง อยู่แถวนี้เหรออ๋อ ว่าไงจะลูก ว่าไงจะลูกไปช่วยแล้ว ตกใจรู้ว่าช่วยจนเต็ม ฮิวเลยเหรอ ไม่ฮิววิ่งเลย วิ่งไปนู่นดูด รอแต้มแล้วกัน อุตส่าห์ได้ด่านตัวละครตัวเอง แต่เกมแม่ง โอ้ ทำไมทำนั่นเสร็จแล้วด้วย ดูดรอเลย ไอ้นี่ตายยังวะ จำไม่ได้อะ ไป ยังไม่ตาย ตรงไหน แต่ตรงนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก อ้อมบ้านอะไรบอกให้ เสร็จแล้วด้วย ปั่นกันตกใจว่าโทเทมพัง ปึ๊บ ปับ น่าจะไปหาโทเทมกันมั้ง นี่เสียงคนเจ็บ ประตูอยู่ไหนวะ โอเคแพ้แล้วแหละผมแพ้แล้ว เกมมึงบั๊กได้แบบโอ้ บั๊กได้แบบปวดหัวมากเลยอะเลือกอะนะ ไปอีกคนนึงอะออกไปสักที อย่าให้กูมีน้ำโหเลยออกไปเถอะ อีกคนนึงอยู่ไหนล่ะไอเมียน่ะที่ทางพังโทเทมผมไปอ่ะ อุ๊ย อย่างนั้นก็น่าจะได้ฆ่าคนหนึ่งมั้ง เขาวิ่งฉี่นี่คือเขาคิดว่าจะเจอหลุมใช่ไหม โอเค ได้ตัวหนึ่งแบบงงๆ ได้ตัวหนึ่งแบบงงแล้วนี่บ้านเราด้วยนี่ ใช่ปะ ใช่นี่บ้านเรา แหม่ มาตายหลังสักนะ อย่าไปเจอเกมที่สองเลยเกมนี้รู้สึก ไม่หนุกเลยอะไรวะอุตส่าห์เอามาแล้วได้สมุดมาก็ต้องไปหาสมุดใหม่มีสมุดอันเดียว โอ้ย เซ็ง เดี๋ยวไปดูเลยว่าเอามาหรือเปล่า ถ้าผมไม่ได้เอามาแปลว่าเป็นที่เกม เฮ้ยถ้าผมไม่ได้เอามาแปลว่าเป็นที่ผมแต่ถ้าผมเอามาแปลว่าเป็นที่เกม เนี่ย กูเอามาแล้ว แปลว่าบั๊ก สมุดไม่หายด้วย อ๋อผมใช้ถุงมือผมลืม แต่แบบ ถุงมือมันปรับใหม่ไงวะ แม่งเอ้ย เดี๋ยวเจอเกมนะครับ
A few moments later.
เกมนี้นะฮะ ถ้ามันบั๊กอีกนะ ค่อยไปเจอคลิปใหม่แล้วกัน นี่ผมเอามาแล้ว เอาออกเอาออกอันนึงทันอยู่ ใส่นี่ ทัน เก็บ แล้วดูมันจะบั๊กไหม ถ้ามันบั๊กอีกนะ บอกเลย เกมโคตร นั่นแหละ เกมดี e-sport เกมดี e-sport จัดแล้วได้ด่านอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ด่านไมเคิลโอ้โหอุตส่าห์จะได้แบบ สิง ได้ไปสวมบทเป็นไมเคิลภาค ฮาโลวีนคิว แม่งเอ้ย <laughs> มีสมุดเล่มเดียว จบเลย โอ้ยว่าจะอัดสัก10 13 15ทีนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง เกมที่2วงเล็บ3เกมไปแล้ว Oh my god โกดังค่ำควรเอ้ยด่านนี้ โอ้โหโกดังไอ้นี่แน่เลย มีปะเออนี่แหละ จะได้ และอีกอย่างหนึ่งจะได้แทงไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคได้ด่านนี้ก็พังไม้ตรงนี้ก่อนเลย โอ้โทเทมไปที่แรกเลยแปลว่ามันอยู่ตรงโทเทม ไม่เคยได้ใช้ครับโทเทม ไม่เคยได้ใช้นะครับโทเทมเกมนี้ครับ ปันอยู่ เห็นอีก มันจะเห็นกูอีกโอ้ กูว่าเนียนแล้วนะ ปั๊บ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 เขาจุกไปไหนจุดดูดก่อน จะดูด ดูด ปั๊บปั๊บปั๊บ ดูดเอาให้ขั้นสองก่อน โอเค ปั๊บว่าไงจ๊ะมีคนดูดอยู่ตรงนี้แหละดูด น้องเจนครับ น้องเจนเจนค่ะไม่ใช่ ดูด ดูด ดูดโอเคมีคาสะ ดูดดูมีคาสะ ดูดดูขั้นสาม เราจะเป็นฮาโลวีนคิวดูดโอ้จะเต็มแล้วไม่ใช่จะหมดแล้ว มีคนปั่นตรงนี้อีก ไม่รู้ใครอะแต่ ดูดโอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึงโอเคพอ เราคนนี้ให้ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน จะได้มันจะ จุกเด็ก จุกเด็กปะเขาเรียกจุกเด็กปะไม่รู้อะ วิ่งไปไหนละวิ่งไปนู่น วิ่งไปไหนละ มิคาสะ คุณมิคาสะ โอ้เสร็จแล้ว2เครื่องโอ้ จะได้ฆ่าใครไหม จะได้ฆ่าหรือเปล่าเครื่องไหนเสร็จวะ เครื่อง โดดอ๋อ เจอคนอื่นที่ไม่ใช่มิคาสะ อยากได้มิคาสะคนนี้ยังไม่ได้ดูดแบบเต็มที่เลย โดดเอาไม่โดด ไปไหนละ เอาเลยแล้วกัน สรุปก็ไม่ได้ฆ่าเหมือนเดิม ดูทรงแล้วไม่ได้ฆ่าแหละน่าจะได้แทงอย่างเดียว เปลืองด้วย มันเปลืองนะรู้ไหม มันเปลืองอะเนี่ย ไปช่วยละ ไปละ มีคนปั่นอยู่เครื่องนี้ ไป โอ้ พังให้หมด ไม่ต้องฆ่าใครมันแล้วแทงอย่างเดียว นั่น เพิ่งจะได้คนเดียว โอ้ ใครก็ได้ขอดูดหน่อย โอ้ย เยอะจังวะ รอยเท้าเต็มไปหมด อยู่ตรงนี้กันหมดเลย โอ้ย โอ้เต็มแล้วว่า ไร้ประโยชน์จริงเลยเจ๊อ้วนคนนี้นี่ ไร้ประโยชน์จริงๆ โอ้ปั่นอยู่ตรงนู้น 2-3 คน ปั่นกัน3คนเลยเหรอ เกินไปเปล่าครับ ปั่นกัน3คนแบบเกินไปเปล่า เขาวิ่งไปช่วยยังไปไหนแล้ววะ เห็นรอยเท้าโอเค อ๋อ ไม่ได้เฝ้านะ มาดูเฉย ต้องเสียใครไปคนหนึ่ง เอาใครดีวะ หนึ่งแผล มึงก็ได้มา เสียมึงไปแหละสักคน ไปเสียมึงคนหนึ่งไป ฮาโลวีนคิว จะรับบทเป็นฮาโลวีนคิวได้ฆ่าคนเดียว ไอ้นี่บอกกูยังไม่ทันทำอะไรเลย วิ่งไปนู่น เอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม ไปนู่นแล้ว มีคาสะวิ่งไปนู่นแล้ว ไหน ไปแล้ววิ่งฉีกไปไหนแล้ว แม่งเอ้ย เสร็จแล้วด้วย ปั่นขึ้นไหนเสร็จวะ ไม่ได้มอง โทเทมผมอยู่นู่นน่าจะไม่มีใครสังเกตหรอกว่าโทเทมผมอยู่ไหน เจนโรเมโร เห็นแล้ว อ๋อไม่ใช่ ตาฝาด ตาฝาด ไปเปิดเครื่องรอแหละแต่อยู่ไหนก็ไม่รู้ ขอฆ่าสักสองคนได้ไหม สวัสดีพี่มิคาสะ ไม่มีใครไปช่วยเลย เห็นแล้ว วิ่งไปแล้ว สวัสดีเฟิงหมิน ไม่แล้วไม่เอาแล้วฮาโลวีนคิวอะไรเนี่ย กูจะโนวันใส่พวกมึงให้หมด เปิดตู้หรือยัง ยัง ต้องมีคนวิ่งไปช่วยคนหนึ่ง เฮ้ย อย่าบอกว่าทิ้งเพื่อนเลยอะ เฮ้ย เอ้ยทิ้งกันหมดเลย หาโนวันไม่เจอทิ้งเพื่อนกันหมดเลย โอ้ my god โหไม่หนุกเลย เอ๊ ไม่หนุกเลยไม่หนุกเลย ก็ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ได้แค่นี้แหละ เราใส่ต้องมาลองจัด perk ใหม่เพราะว่า perk นี้มันเขาเรียกว่าไงอะ perk นี้มันเล่นค่าเยอะไป เราต้องเล่นแบบว่า ปั่นเครื่องช้าๆอย่างเงี้ย ไปเปลี่ยนเดี๋ยวผมต้องไปหาแก้ perk มาใหม่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม บ๊ายบาย